สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ลูกค้าได้ ออกแบบการตกแต่งรถของลูกค้าเองนะฮะแล้วเคสนี้ลูกค้าก็อยู่ต่างจังหวัดอีกหนึ่งเคสนะครับเคสนี้ลูกค้าอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะฮะอยู่อำเภอพยุ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่จบจริงตามโปรโมชั่นนะครับเคสนี้ลูกค้าทำอาชีพ เปิดร้านขายของนะครับก็คือขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับ มุงหลังคาพวกเหล็กเส้นพวกฝ้าพวกนี้อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับการมุงหลังคานะครับลูกค้าก็ เปิดร้านแล้วอยากได้รถ คันนี้แต่จริงๆลูกค้าไม่ได้ใช้เองนะครับคนซื้อก็คือซื้อแล้วก็ให้ลูกชายเป็นคนใช้นะครับเดี๋ยวไปพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ ทำเรื่องได้ง่ายๆแบบลูกค้าท่านนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะทาง channel ของ YouTube ช่องนี้นะฮะช่องที่จะทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่ติดต่อทักทายกันได้เช่นเคยก็คือทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะฮะคันนี้เดี๋ยวลูกค้าเดินทาง มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่อำเภอพยุนะฮะกับอาชีพนี้ที่ ถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันก็คืออาชีพค้าขายแต่เคสนี้ลูกค้าค้าขายก็คือ เปิดเป็นร้านนะครับที่ทำเกี่ยวกับโครงสร้างเหล็กพวกเหล็กพวกโครงฝ้าต่างๆนะครับที่เปิดอยู่ในอำเภอพยุนะฮะ กับเคสนี้ ผมถามลูกค้าแล้วว่าลูกค้าดูผมมาช่องทางไหนลูกค้าก็บอกว่าดูในโซเชียลเพราะว่าลูกชายของลูกค้าดูแล้วก็อยากได้รถนะฮะเคสนี้ก็คือลูกชายให้คุณแม่ทำเรื่องซื้อให้นะครับคุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับและที่สำคัญคุณแม่เชื่อด้วยว่าการซื้อรถแบบนี้ได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ คุณแม่ทำ เอกสารทุกอย่างให้กับทางลูกนะครับ ก็เป็นช่องทางออนไลน์ที่ ผมว่าน่าจะเป็นช่องทางต่อไปก็น่าจะเป็นช่องทางนี้แหละที่ลูกค้าต้องการซื้อรถหรือซื้ออุปกรณ์ต่างๆ ก็จะเป็นช่องทางที่ เป็นช่องทางที่ มุ่งไปทางนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรตอนนี้ก็คือทุกอย่างออนไลน์หมดนะครับตั้งแต่โควิดเข้ามานะครับ และคันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้เดินทางนะครับตอนทำไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ ก็จะมีไฟแนนซ์วิ่งไป service ถึงที่ที่หน้าร้านเลยนะฮะแต่วันที่ลูกค้าขึ้นมารับรถ เนื่องด้วยหนึ่งภารกิจของผมก็คือในเดือนมีนาคมนี้ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปส่งมอบลูกค้าได้นะเพราะว่าคิวของผมจะแน่น เต็มไปหมดเลยฮะลูกค้าก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขึ้นมารับรถเองเพราะว่าเดี๋ยวจะไปไหว้พระ วันนั้นลูกค้าบอกว่าจะไปไหว้พระที่นครปฐมด้วยนะฮะก็เป็นอีก หนึ่งเคสนะฮะที่ต้องขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจว่าช่องทางนี้สามารถทำให้การออกรถใหม่ป้ายแดงแล้วลูกค้าสามารถ แต่งดีไซน์ของตัวเองได้นะครับเพราะว่าเคสนี้ลูกค้าเคยดูมาในช่องแล้วว่าอยากได้รถสไตล์แบบคันที่ส่งมอบไปแล้วก็เลยแคปรูปมาแล้วก็จัดการแต่งได้เลยเคสนี้ผ่านไม่ยากครับกับโปรโมชั่นที่ฮอตจริงๆนะฮะโปรโมชั่นนี้ก็คือ ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าโปรโมชั่น หกหมื่นเก้าพัน บาทนี้ได้อะไรบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์วันนั้นครับที่ลูกค้ามารับเองที่โชว์รูมอีซูซุนครหลวงแจ้งวัฒนะนะครับผม เชิญชมได้เลยครับ สำหรับคันนี้นะฮะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีบรอนซ์เงินคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ ลูกค้าได้ออกแบบการตกแต่งเองทั้งหมดนะครับนี่ฮะตาม ที่เห็นตามรูปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับว่าการที่ลูกค้าออกแบบเองกับโปรโมชั่นนี้นะฮะที่ลูกค้าจัดผ่านก็คือโปรโมชั่นที่ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างเดี๋ยวพาเดินชมเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เนี่ยฮะ ลูกค้าเลือกล้องานของ เค วัน เอส เอฟ นะฮะอันนี้ เนี่ยครับก็เป็นล้ออีกล้ออีกงานหนึ่งครับที่ค่อนข้างสวยนะฮะ เนี่ยครับแล้วก็รัดด้วยยางสองสามห้าสี่ห้าสิบแปดนะฮะกดหน้าลงมาสองนิ้วเนี่ยครับ นี่นี่คือมิติของรถคันนี้นะฮะที่ลูกค้าได้ออกแบบเองแล้วก็ล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์สองหกห้าสี่สิบสิบแปดนะครับกดหลังลงมาสามนิ้ว เนี่ยครับ มิติของรถคันนี้ สำหรับฟิล์มคันนี้ที่ติดก็คือฟิล์ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นฟิล์มดำก็จะลงตัวกับรถสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะฮะ ส่วนด้านท้าย ที่ได้ยินก็คือเสียงท่อซิ่งนะครับ คันนี้ก็คือจัดเต็มมากนะฮะสำหรับคันนี้ เนี่ย นี่คือรอบเดินเบาของท่อซิ่งคันนี้นะครับ แล้วก็ถอดกันชนหลังออกใส่ค้ำหลบป้ายแทนนะครับแบบนี้ ส่วนอุปกรณ์ที่ถอดก็วางอยู่ท้ายกระบะแบบนี้นะฮะนี่ครับ นี่ครับนี่คือเป็นอุปกรณ์ที่ จัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือได้สเต็ปแบบนี้เลยนะฮะ ล้อก็จะล้นออกมานิดๆนะครับก็เป็นสเต็ปที่ค่อนข้างจะสวยงามนะครับ วัยรุ่นชอบแบบนี้ <laughs> สำหรับด้านในนะครับด้านในก็จะมี อุปกรณ์ที่ติดตั้งก็คือมี Defi โอ บี ดี นะฮะหกตัว นะครับก็คือไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียบปลั๊ก โอ บี ดี วัดค่าได้จริงๆทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็มีวัดบูทให้อีกหนึ่งตัวนะครับในโปรโมชั่นนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นที่ ตั้งค่าต่างๆของ Defi นะครับ ลูกค้าสามารถปรับแต่งสีตั้งค่าวัด boost แจ้งเตือนได้เลยนะฮะแบบนี้ครับ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะ ลงตัวนะครับ กับรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ คันนี้ ส่วนสถานการณ์รถตอนนี้ก็ต้องติดตามนะฮะเพราะว่าตอนนี้รถค่อนข้างขาดนะครับ ลูกค้าที่ book เข้ามาก็พยายามจะ จัดสรรรถให้ได้ตามคิวที่ลูกค้าต้องการนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวพา ไปส่งมอบด้วยกันนะฮะแต่ส่งที่นี่แหละฮะเดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับ คอยติดตามชมได้เลยกับการส่งมอบรถยนต์วันนี้นะครับ เรียบร้อย ส่วนน้ำมันการเติมผมแจ้งทางคนใช้แล้วเนาะ ว่าต้องใช้แบบไหนยังไง น้ำมันดีเซลเติมได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น บี สิบ บี ยี่สิบ
ได้ครับ
ได้หมดครับแต่เวลาเติมเติมให้หมดถัง แล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะครับสมมติเราเติม บี สิบ ใช้จนจะหมดแล้วค่อยเติมมาใหม่เข้าไป
ให้เหลือน้อยที่สุด
ใช่ครับ
จะให้ดีแล้วก็เติมหมดยี่ห้อเดียวนั่นแหละ ไม่ต้องไป
ถ้าดีก็เติม V-Power ไปเลยแต่แพง
เออวีเวอร์ไปเลย
<laughs>
ไม่ต้องไปเติมอะไร
ได้ครับอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยครับ ที่รถ
มาแล้วแก้วมา
เสร็จแล้ว
ถ่ายรถที่รถใช่ไหม เสร็จแล้วเนาะตัวนี้จบแล้วเนาะ
เรียบร้อยครับรอผ่อนหมดก็เรียบร้อยแล้วฮะ
รอผ่อนอย่างเดียว
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามนะครับติดตามการส่งมอบรถยนต์ติดตามการรีวิวต่างๆนะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ ไว้สำหรับให้ลูกค้าได้พิจารณานะครับว่าการซื้อรถใหม่ป้ายแดงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ทำเรื่องฟรีนะฮะไม่ต้องวางเงินจองนะครับไฟแนนซ์ผ่านเสร็จแล้วลูกค้าก็ทำเรื่องจองเข้ามานะครับ ยินดีบริการ ลูกค้าทั้งประเทศนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคใดของประเทศไทยก็ยินดีให้บริการนะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับถ้าลูกค้าอยากติดต่อเข้ามาก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้ได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อ สะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่ยินดีให้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะฮะอยู่ที่ไหน ก็ยินดีบริการหมดฮะ โปรโมชั่นดีไม่ดียังไงก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์เป็นหลักเนาะเพราะว่าผมก็พยายามทำคอนเทนต์ ที่เน้นการส่งมอบรถยนต์และเข้าถึงทุกๆอาชีพที่ลูกค้าเข้ามาหาผมนะฮะก็ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นลูกค้าพนักงานบริษัทค้าขายเกษตรกรก็เอาให้มันหลากหลายนะฮะก็ลูกค้าที่ตรงกับสายงานอาชีพอะไรก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับฝากฝากด้วยนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ